เทคนิคร่างกายสุขภาพแข็งแรงนี่
จ้า
มีหยังแน่ๆยาย
แล้วสิมีหยังก็มีแต่หัวใจแหละเนาะ
มีแต่หัวใจ <laughs> มีแต่หัวใจอีหลีนะยาย
ไอ้
ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าแม่นบ่ยายมันจังได
ตื่น จ้า บ่โศกบ่เศร้ากับลูกกับหลานเว้าแล้วก็หัวเราะ
อ๋อ พ่อก็หัวหล่อเนาะ
แล้วหัวเกินจังซี่ล่ะ
อ๋อ โอ้ยร่างกายแข็งแรงได้99ปี
เออ
ถามจริงเคยเข้าโรงพยาบาลบ่ยายป่วยเคยป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่
บ่ฮู้หัวโรงพยาบาล
เอา บ่เคยไปดิ
เฮ้อ คันไปป่วยไปฉีเป็นน้องเขาไปโรงพยาบาลแม่ไปอยู่แต่แม่เองนี่สิไปเจ็บไปไข้ไปป่วยไปโชคสิ บ่มี
บ่มี
บ่มีเลย มันว่าเดี๋ยวเขาโรงเรียนทนได้ลูกมาเกิดก่อนโรงเรียน
บ่ มันเกิด <laughs> เกิดก่อนลง
เออ
อ๋อลองก็ไก่ ข้อฮอหูได้บ่
ขอไก่ขอไข่นี่หูอยู่สระอือสระอือสระอุสระอุไล่ไปได้อยู่
อ๋อไล่ได้
หังมันบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียนเรื่องนี้หลังคอมตามปกติเนาะ คือคนเฒ่าก็ต้องนั่ง แต่ว่าเจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บขาบ่เวลาเดิน
บ่มีบ่เจ็บ
ว้า ลองย่างเมืองบ่เชื่อ
บ่ชีแล้วขุนยางเขาก็ย่างไปไหวๆไปทีหังเป็นมันดอมตัวนี้นี่
อ๋อมันจะดองจังซั่นเนาะ
เออ
มันกระจองธรรมดาแหละยายยาย อวยพรให้คนเบิ่งคลิปนี้เนี่ยครับ เอาหันหน้ามานี่อวยพรให้ผมอวยพรให้ลูกหลาน ให้เฮ็ดจังไดจังแสให้อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขคืออย่างยายก็ได้บ่มีความทุกข์ความโศกเอาอวยพรหันหน้ามาเนี่ย
มันบ่มีแม่นหยังไงลูกแล้วแต่จิตแต่ใจของเจ้าของเนาะลูกฮะ
ครับ อย่างยายนี่
ม่วง ทุกทีเลย
<laughs> เอาไปกินกับข้าว
จ้า
อ๋อ
จำว่าจังแข็งแรง
กินกับยาย กินกับข้าวแบบไหนมะม่วงใส่ข้าวเหนียว
จำคนย้อนแหละ
จ้ำข้าวเหนียวเลย
จ้า
ว้า
หนึ่งเขาแล้วก็พัน
โอ้
เอาข้าวเหนียวตัวกินเนาะ
โอ้ร่างกายแข็งแรงเนาะ อายุจักปีก็ยาย
99
99
99ปี
จ้า
99จักเดือนเหรอปีใหม่นี่
ปีใหม่ก็ร้อย
100ป๊าด ร่างกายแข็งแรง
บ่เกิดมาเป็นโตคนบ่เคยเจ็บเคยไข้บ่เคยป่วยเคยโซอยู่จักทีล่ะลูก
อ๋อ
เฮ็ดเวียกปุ่นปุ่นนี่สิ
เทคนิคร่างกายสุขภาพแข็งแรงนี่
จ้า
มีหยังแน่ๆยาย
แล้วสิมีหยังก็มีแต่หัวใจแหละเนาะ
มีแต่หัวใจ มีแต่หัวใจอีหลีนะยาย
ไอ้ติ
ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทุกข์อย่าโศกอย่าแม่นบ่ยายมันจังได
จ้ะ บ่โศกบ่เศร้ากับลูกกับหลานเว้าแล้วก็หัวเราะ
อ๋อ พ่อก็หัวหล่อเนาะ
แล้วหัวเกินจังซี่ล่ะ
อ๋อ เนี่ย
เออ
อาหารการกินล่ะยาย
อาหารการกินน่ะ ไม่อยากได้ลูกคนอยากกินก็เมี่ยงม่วงก็เอามาฝานแล้วก็
มะม่วงนี่นะ
ที่เขาแล้วก็แล้วไป
อ๋อ
แล้วมือแล้วเว้น แล้วปีแล้วเรียน ต่อไปค่ะ
พวกผักพวกหยังได้เคยได้กินบ่ยาย
พวกผักพวกหญ้าก็กินอยู่บ่ขาดดอก
โอ้ บ่ขาด
บ่ขาด
ปลูกเองหรือว่าจังไดครับ
ผักน่ะน้องโหนมาแค่สิอดอยากบ่ลูกผักซ้ำสิกินเนาะ
ในหัวในสวนนี่น่ะ โอ้
มาเพิ่นมาแขกมาหยังก็มีมาเขียวก็มีสมาปีสมาปุ๋ยผักกระเด้าก็มีเจียวก็เจียวที่เต็มมันคนลงใส่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนาะ โอ้ยร่างกายแข็งแรงได้99ปี
เออ
ถามจริงเคยเข้าโรงพยาบาลบ่ยายป่วยเคยป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่
บ่ฮู้หัวโรงพยาบาล
เอ้า บ่เคยไปดิ
เออ คันไปป่วยไปฉีดไปน้องเขาไปโรงพยาบาลแม่ไปอยู่แต่แม่เองนี่สิไปเจ็บไปไข้ไปป่วยไปโชคสิ บ่มี
บ่มี
บ่มีเลย
โอ้ สิบุญวาสนาตัวเนาะอายุร่างกายแข็งแรงบ่เคยเข้าโรงพยาบาล
บ่
เจ็บไข้ได้ป่วยอายุจนถึง99บ่เคยป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยแม่นบ่ยายบ่
เฮ้ ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ไปที่ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานที่เข้าโรงพยาบาล
จ้า
แต่สิป่วยเขาไปนอนโรงพยาบาลนี่บ่เคย
บ่มี บ่มี
โอ้
เอาที่พ่อเสีย
ยิ้มแย้มแจ่มใสร้องเพลงได้บ่ยาย
มันว่าเดี๋ยวเขาโรงเรียนทนได้ลูกมาเกิดก่อนโรงเรียน
บ่ มันเกิด <laughs> เกิดก่อนโรงเรียน
เออ
อ๋อลองกอไก่กอไก่ฮอฮูกได้บ่
ขอไก่ขอไข่นี่หูอยู่สระอืสระอืสระอุสระอุไล่ไปได้อยู่
อ๋อไล่ได้
หังมันบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียน
เออ
เขียนหนัง
เออ
เขียนหนังสือเป็นบ่
เขียนหนังสือก็เห็นล่างมาก็เขียนถือเขียนได้อยู่เออ
อ๋อถ้าเขียนตามนี่เขียนถือเขียนได้อยู่
จ้า จ้า
ร้องเพลงนี่เป็นบ่บัดนี้ร้องเพลงสมัยแต่ก่อนเขาร้องเพลงหยังยาย
โอ้ย บ่เดี๋ยวนี้มันหลายเพลงเนาะแต่กี้เห็นเราแต่เพลงสั่นเนาะ
เอา บ่มาแนมจักพี่นะพี่
ฮะ
เอาร้องเพลงที่เคยยายเคยร้องแต่สมัยสาวๆเอา
โอ้ยจะมาเกิดมา
จำได้บ่
บ่มีเลยบ่มี
โอ้
อุ้ยหมดเด้อเบิ่ง
หมดเนาะ
เบิ่งนางกวยหมดลุกไหมเออ
นั่งคุยหมดได้นั่งคุยหมดเอาขยับขยับโอ้ยายเนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
พาดอายุ100 ปียายซื้อหยังก็ยังไม่ได้ถามอยู่
ชื่อยายหยังยายย้อน
ฮะ
ย้อน
ยายย้อน
เออ
ย้อน
เออย้อนทุมพัด
ยายย้อน ขุม
ทุ่ม
ทุมพัด
จ้ะ
อายุ99ปีป๊าดพี่น้องเอ้ยอายุ99ปีร่างกายแข็งแรงย่างได้ ร้องเพลง จำบ่ได้
ลองเป็น จำบ่ได้ลองได้แต่เพลงศาสตร์จริงๆมีแต่เพลงศาสตร์เนาะมันบ่มีเพลงคือชื่อมือ
สมัยแต่ก่อน <laughs> เออบ่ โอ้สมัยแต่ก่อนบ่ค่อยมีเพลงเนาะบ่ค่อยมีวิทยุนำบ่
แม่นอยู่
ยาย
ถามตอบได้หมด
โอ้ยยาย ลองเดิน เดินนี่หลังค่อมตามปกติเนาะ คือคนเฒ่าก็ต้องนั่ง แต่ว่าเจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บขาบ่เวลาเดิน
บ่มีบ่เจ็บ
ว้า ลองย่างเมืองบ่เชื่อ
บ่ที่ได้ขุนยางเขาก็ย่างไปไหวๆไปตีหังเป็นมันดอมตัวนี้นี่
อ๋อมันจะดองจังซั่นเนาะ
เออ
มันกระจองธรรมดาแหละยาย
เออ
อายุ90 99แล้วสิคือจังผู้บ่าวคือจังผู้สาวแต่ก่อนก็บ่ได้เนาะ
บ่มีแล้ว
นี่ อุ้ยร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องเอ้ยยาย
ก็ไปไกลๆกันมันก็เป็นลง
สาธุ ยาย อวยพรให้คนเบิ่งคลิปนี้แน่ครับ เอาหันหน้ามานี่อวยพรให้ผมอวยพรให้ลูกหลาน ให้เฮ็ดจังไดจังแสให้อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขคืออย่างยายก็ได้บ่มีความทุกข์ความโศกเอาอวยพรหันหน้ามาเนี่ย
มันบ่มีแม่นหยังไงลูกแล้วแต่จิตแต่ใจของเจ้าของเนาะลูกฮะ
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนาสัตตา
ครับ
ทำอันใดก็มันก็คือจัง ความมุ่งมา่ปรารถนาของแม่อยู่
อืม
ให้มันคำมันเกินมันก็บ่เกิน
ครับ อวยพรให้เลยแม่นบ่นี่
ให้แล้วเนี่ย
อวยไม่อวยให้ลูกให้หลานผู้อยู่ทางใกล้ทางหยังให้
ทั้งใกล้ทั้ง
คนที่เบิ่ง
เอาอวยพรมึงไอ้
ก็ให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนเลยเนาะ บ่ให้เป็นหยังแล้วอันใดก็อย่าถึงมาไกลมาไกลสิ เป็นจังบุญวาสนาสัตตา
ครับ
ให้ลูกให้ต่อไปอยู่ดีมีแรง
โอ้
ปรารถนาสิ่งใดค่ะมันได้สิ่งนั้น หาเงินหาทองก็เป็นเงินเป็นทอง
โอ้ยสาธุสาธุสาธุยายโอ้ก็ให้ละคุณยาย
จ้า
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วย
จ้า จ้า
โอ้สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
เว้าก็เว้าผู้เว้าก็ทะลุผู้หัวก็ทะลุ
สาธุสาธุได้ยายนะสาธุ
สาธุ
อยู่100 ปีแท้ๆ
ลอยคัก
100 ปีเกินพร้อม
โอ้
ๆลอยคักๆ
เอาให้เกิน100 ปีเลยนะยายเนาะ
เอาให้100 กว่าเด้อใจเดี๋ยวสิมาหาเด้อนี่
จักละ
สิได้เอาของขวัญมาให้
สาธุสาธุครับขอบคุณที่รับชมครับ
สาธุ จ้า ดี